มีอะไรบ้าง เออ เสร็จปุ๊บครูบัวตองจัดเลยครับ อยากไปไหนครูบัวตองซ้อมเสร็จครูบัวตองพาไปเลย ครูบัวตองพาไปเดินตลาดกองกาดกองเก่า แล้วคนแพร่น่ารักมาก ผมพูดเลย คนแพร่น่ารักมาก อันนี้พูดจริง ๆ นะ คือเขาแบบเห็นปุ๊บน้องฟอร์ดน้องฟอร์ดเขาก็ถามหาพี่แพรรี่เยอะมาก แล้วอันนี้ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ทำไมภูเขามันสวยจังเลย ผมว่ามารอบหนึ่งแล้วอะผมก็จะไหนๆก็ช่วงหน้าฝนแล้ว คือเป็นอะไรที่แบบดีมาก จริง ๆ มันดีมาก แล้วผมก็เลยบอกบีปะพะเยา ผมก็เลยให้ครูบัวตองเนี่ยมาส่งที่บขสพะเยา ทุกคนครูบัวตองดังมาก ผมเพิ่งรู้ว่าแบบในนั้นอ่ะ คนรู้จักครูบัวตองหมดเลย ผมก็โอ้โหสุดยอด นี่ แล้วผมก็เอออะไหนๆก็มาแล้ว แอลเลย แอลพะเยา
แอวพะเยานะเจ้า
<laughs> แอลพะเยา นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่แบบตั้งแต่เข้าที่พักมาเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตั้งแต่เดินเข้าที่พักมาเลย จะให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวผมจะพากไปด้วยนะ ทุกคนคือมันถูกมากจริง ๆ แบบ Amazing
ช่วงนี้ก่อนช่วงก่อนช่วง high season
ใช่ Amazing มากสวัสดีครับ ที่พักสวยมากเลยครับ นี่ นี่นะครับ พี่น่ารักมากเลย เหมาะมาก มากับบีครับ มากับบี
สวัสดีครับ
ไม่มีคนมาด้วยครับ ก็เลย <laughs> บีไปเป็นเพื่อนหน่อย เอาเลยครับพี่เอาเลย เดี๋ยวผมนิด นี่พี่ อ่ะไปบี ถือถ่ายให้ด้วย
ได้
มา นี่ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ภูช้างน้อย <laughs> ภูช้างน้อยอ่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งไปแล้วมา
ได้ เออ
ตามมาทุกคน นี่ดูเลย
จะให้ดูความสวยที่นี่เนี่ย
นี่นะครับ ดูเลยนะครับ ตรงนี้นะ
อ่า นี่ครับ
นี่มองไปมุมนี้ก็จะเห็นภูเขาหมดเลยนะครับ
ใช่ ก็คือภูเขาล้อมรอบ
ใช่
ไม่ต้องห่วงว่าวิวจะไม่ดีหรือไม่สวยเลยครับทุกคน ดีมาก
สุดยอด อ่ะมาดูบรรยากาศตรงนี้พี่ ไม่ต้องรู้ฟอร์ดหรอก
อืม
เดี๋ยวฟอร์ดบรรยายให้ <laughs> เดี๋ยวฟอร์ดบรรยายให้แล้วกัน
อ่า
นี่ ทุกคนคิดดู เอาจริง ๆ ต้องมาสักครั้งในชีวิต อากาศคือเย็นมากครับ ตอนนี้เย็นมาก อยากให้ฝนตกเลยตอนเนี้ย ผมชอบ นี่ เดี๋ยวไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวพาไปดูที่พักข้างในด้วยนะครับ อุ้ยคนดูเยอะมากเลย คนดูเยอะมาก นี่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 ดู นี่ใครที่สายถ่ายรูป สายแบบ ถ่ายรูปอะไรเงี้ย เหมาะเลยธรรมชาติตรงนี้ครับ สายแต่งตัวถ่ายรูปนะพี่บอกเลยอย่างคุ้มอ่ะ นี่ ดอกไฮเดรนเยีย เอ้ย มีความรู้เหมือนกันเว้ย โอ้โห เนี่ย ทุกคน จึ้งโคตรจึ้ง ไม่ใช่ครับ ผมอยู่ที่พะเยา ภูลังกาครับ
นี่ครับ อ่า
นี่ บอกเลย สวยมาก นี่เลย แบบนี้เลยนะครับ ถ้ามาปุ๊บถ่ายรูป แชะแบบนี้เลย จริงสวยมาก พี่แพรรี่ต้องแบบ ตอนแรกอะผมคิดว่าจะไปน่าน แต่ว่าผมเออมาที่นี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวไปกับพี่แพรรี่อีกรอบหนึ่งนี่
เป็น feel อ่ะเรียกว่าอะไรนะ
ดูดิ
พูลวิลล่า
ใช่ ปงพะเยาใช่ครับ
ที่พักได้ feel พูลวิลล่าเลย
อุ้ยดูดิ มาพี่บีตามมา ถือให้หน่อย
ไป
มา อ่ะ ตอนนี้นะครับอยู่กับรายการฟอร์ดปกรณ์พาทัวร์นะครับนี่ซีเอ่อ
อ่า
อี พี หนึ่งอ่าตามมาเลยครับนี่
เออ
ถนนนะครับเขาจะทำด้วยเอ่อล้อรถนะครับ ส่วนนี้เขาจะทำเป็น
อ่า
<laughs> ผสมปูนแล้วก็เทลงไปอย่างนี้นะครับมา
เออ เออ
ตามมาเลย ที่พักนะทุกคน เดี๋ยวจะบอกว่ามันดีขนาดไหน แต่ผมบอก จำนวนไม่ได้ เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวมันแบบ
ให้แบบเก็บมาดูเองดีกว่า
ตอตออะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวจะบอกก่อนว่า ประตูเนี้ย ใครที่ไม่มีแฟนนะครับ ไม่สามารถเข้าได้
เออทำไมวะ
<laughs> จริงๆ เขามีตำนาน
อ่ะ
ใครที่ไม่มีแฟนไม่สามารถเข้าได้ แต่เนี่ยมีแฟนแล้ว เออเข้าได้
อืม
โอเค
เออ
เดี๋ยวเพิ่งเข้ามานะแป๊บนึง
เออ
อ่ะ พร้อม หนึ่ง เตรียมตัวนะครับทุกคน เตรียมตัวจะบอกว่ามัน
อ่า เออ
มา
อ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
อ่า
นี่เล
นี่เลยโอ้โห
ย นี่ บีเข้าได้ไหม บีมันมีแฟนแล้วครับ <laughs> นี่ โอ้โห
แฟนเต็มบ้านเลยครับ
เนี่ยทุกคนเข้ามาแล้วเป็นอย่างนี้เลย แบบจังซี่แหมจังซี่เลย คือมันงามอีหลี เดี๋ยวพาไปดูห้องพัก มันแบบ ออร่า ออลงออร่า ออลงออร่ามาก นี่เลย ไป ชึบ นี่ เปิดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย มากับบีครับ มากับบีเพื่อนผม นี่เลย โอ้โห ไม่ครับ ราคาพอดีมาก
จับต้องได้ครับ
จับต้องได้ บอกเลย สามใบเทา นี่นะทุกคน ชึบ ต้องอู้กับเมืองเจ้า อัน ข้าเจ้า อยู่ตี้ปะเหยา อำเภอป่ง นี่นะครับ อันถ้านั่ง เอ่อ ทำปวดหนักจังซี่ เฮาก็สิเปิดมาแบบนี้เลยนะครับ อ่า ม่วนขนาดแต่แต่พี่ยะได้ อืม ภาษาอะไรของน้องมา อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อ่างกำเมือง เป็นอ่างกำเหมืองนะครับ อันตรงนี้มันก็จะเป็นภูเขา เอ่อ สวยงามมากนะเจ้า เออ แต่แต่เลยครับผม เอออัน
งามแต๊ๆเจ้า
มันสวยงามมากเลยนะพี่น้องเออ
อีสาน
<laughs> พูดลำบากมาก อันผมก็พอพูดได้จักน้อย จักน้อย
เล็กหน่อยอีสานละ
อีสานละเริ่มไปอีสานละ วิวดีมากครับผม อันเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้อันบ้านฟ้าเด้อครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวมานั่งเมามอยกันก่อน มานั่งเมามอยกัน
โอ้นี่ลิ้นจี่ลิ้นจี่
นี่
โอ้โห
โอ้ my god amazing Thailand โรแมนติกน่าดูใช่ครับ เดี๋ยวจะพาพี่เพลลี่ไปน่าน แต่ว่าวันวันนี้ผมว่า เออมาพะเยาก่อน แต่ผมจะกลับพรุ่งนี้ละ ภาษาเหนือไม่มีอ่านนะครับ <laughs> ผมต้องพูดจังไดล่ะเอ่อมันต้องพูดยังไงครับ มันต้องพูดยังไง ภาษาเหนือมันต้องพูดจังไดพูดจะใดอ่าพูดจะใดครับ จากเหนือไปเขมรแล้ว นอนดีคือนอนวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้กลับแล้วครับ
อู้จะได้
อู้จะใดเอ่ออันผมอ่านอีกแล้ว เอ่อข้าเจ้ามาพักฮื้อหนึ่งมืออื่น เออพรุ่งวันพรุ่ง ตั๋วเฮาสิเดินทาง เมื่อบ้านแล้ว เอ่อพะเยาเวลคัมค่ะ ขอบคุณมากครับ กลับจันทร์เหรอคะ อันข้าเจ้าจะกลับไปกลับเฮือนบุรีฮัมข้าเจ้าจะกลับเฮือนบุรีฮัม อันจะไปปะพ่อปะแม่ก่อนไปจันทร์อีกรอบนึง อ่า ไปปะพ่อปะแม่ แล้วก็ข้าเจ้าจะไปจันทร์ไปฮื้อของตุเหรียญอันแล้วข้าเจ้าจีเดินทางไปต่างประเทศ <laughs> อุ้ยตลกว่ะข้าเจ้าใช้กับผู้หญิง เอ่อข้าผม
ค่าน้อง
อ้ายยะบ่ได้ไอ้จะกินแกงหอย พูดปกติดีกว่าค่ะ ฟังง่าย โอเคครับผม ไปมอนแล้ว ตลกมากเลยพะเยาม่วนอีหลีครับ อ่านมือนี่ผม ขับ มอไซค์มา เออ ขับมาแบบ บ่ได้บ่ได้แบบ คือมันแบบผมอยากได้ feel แหมอยากได้ feel คือมันแบบ ขี่มาผมก็จอดถ่ายรูปเบิงคือไปนานอีหลี คือแบบ มันสวยมาก มันสวยมากอีหลีพี่ คือเห็นแล้วมันแบบ มัน มัน มันหิวใจสุดๆ <laughs> นี่ นั่นน่ะ นั่นน่ะ คาเฟ่ก็หลายครับ ขึ้น อ่า ขับรถเครื่องมา แมนครับ แมน พอเถอะ <laughs> อุ้ยมันสวยอีหลีพี่ บอกเลย ครั้งหนึ่งในชีวิต งามแต้ๆครับ งามแต้ๆงามแบบ มื้อเย็นเขาสิมีแบบหมูกระทะ หมูหยังให้ อืม อีหลีครับ มอไซค์ห้าง มอเตอร์ไซค์ห้าง
ใกล้ถึงที่พัก
คนแพร่เว้าอีสาน <laughs> ทุกคนมันดีมากเลยอ่ะ เนี่ยผมจะไปเล่นน้ำสักหน่อยข้างบน
ใช่สระว่ายน้ำแบบ
ทางเหนือ เขาสอยดาว เขาสอยดาวอยู่ที่ไหนครับ ภูลังกา แมนก่อเจ้า แม่นราคาผู้ผมมาอ่านภูลังกา แต่ว่า บ่บ่ได้แบบสิบ่ได้แบบตั้งใจมาแหม บ่ได้ ตั้งใจมามันแบบมาแล้วพอมาแพ้แล้วมันก็แบบ โอ้ย มันบ่สุดแหม มันแบบอากาศกำลังดี มัน ขอจักหน่อยละกัน แบบ ขอมาเที่ยวมาหยังก่อน เออภูลังกาสวยมาก สวยแบบสวยสวยอีหลีพี่ เดี๋ยวผมสิลงอันแอปฟ้าให้เบิง ไผอยากเบิงนะ เดี๋ยวผมสิลงแอปฟ้าให้เบิง งามคัก คือแบบขับรถมาแหมแล้วมันแบบ โอ้ยสวยอีหลี สวยสวยแบบ แบบโอ้ฮ่าฮู้ฮ่าฮู้ฮ่า <laughs> ไม่เป็นไรครับ ผมขอเว่าอีสานแล้วกัน แบบ ขอเว่าอีสานด้วยครับ อัน พูดเหนือบ่ได้ น้องยะจะอี้บ่ได้อีหลี <laughs> ผมผมเว่าผม อู้เหนือบ่ได้ ผมอู้เหนือบ่ได้ แต่ผมชอบ ภาษาเหนือ <laughs> เก่งได้หลายภาษา อ่าน welcome to อ่ำภูลังกา เอ่อ จังหวัดพะเยา อุ้ยนู่นน่ะ อยากลงไปเด้นั่นน่ะ อยากลงไป ทุกคนมันมี เอ ที วี ด้วย ผมอยากลองเหมือนกัน อู้เหนือน่าฮักอยู่เจ้า
อยากลุยอีกแล้ว
อู้กำเมือง สวัสดีครับป้าชื่น เหนื่อยแทน ว่าวเก่งเนาะคะ อ่านได้แฟนมาเยอะครับ อ่านก็ว่าวไปทั่วทีบตัวแดน นี่ เดี๋ยวอีกจักน้อยผมสิแบบ ขับรถไปเบิ้งคาเฟ่แถวแถวนี้ แล้วก็อัน อิหยัง ผมอันสิขับรถไปเบิ้งคาเฟ่ไปถ่ายรูปถ่ายรูป แล้วก็สิกลับมา อันกินแซ่บ อยู่ ที่พักเงอ <laughs> กลับมากินแซ่บ ตลกว่ะ ตลกมากเลย นี่ ทุกคนคือมันสวยมากจริงๆ ไปกับแฟนบอกโอ้ยเพื่อนเพื่อนผม เพื่อนผมหูจักบ่ครับหูจักบ่บักบี บักบีครับ แฟนผมชื่อแพรรี่ <laughs> มาแล้วไปแอวถ้ำขุนนางนอนเลยอุ้ย
อืมถ้ำหลวงเหรอ
เออเขาไม่ให้เข้าหรอก
เชียง